จังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดชายแดนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครตามทางหลวงหมายเลข2ประมาณ616กิโลเมตร มีคำขวัญประจำจังหวัดว่าวีรกรรมปราบฮ่อหลวงพ่อพระไสยสะพานไทยลาว สภาพภูมิประเทศของจังหวัดหนองคายมีพื้นที่ทอดขนานยาวไปตามลำน้ำโขงซึ่งเป็นเส้นกั้นเขตแดนกับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีความยาวทั้งสิ้นประมาณ330กิโลเมตรแบ่งการปกครองเป็น17อำเภอ115ตำบล จังหวัดหนองคายมีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือติดกับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทิศใต้ติดกับจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดสกลนคร ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดนครพนมทิศตะวันตกติดกับจังหวัดเลย ตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายมีสถานีตำรวจในปกครอง27สถานีประกอบด้วย ระดับผู้กำกับการเป็นหัวหน้าสถานี17สถานีได้แก่ สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายสถานีตำรวจภูธรพลพิสัยสถานีตำรวจภูธรท่าบ่อสถานีตำรวจภูธรศรีเชียงใหม่สถานีตำรวจภูธรสังคมสถานีตำรวจภูธรบึงกาฬสถานีตำรวจภูธรปากคาดสถานีตำรวจภูธรโซ่พิสัยสถานีตำรวจภูธรพรเจริญสถานีตำรวจภูธรเซกาสถานีตำรวจภูธรศรีวิไลสถานีตำรวจภูธรบึงโขงหลงสถานีตำรวจภูธรบุ่งคล้าสถานีตำรวจภูธรรัตนวาปีสถานีตำรวจภูธรสะไครสถานีตำรวจภูธรเฝ้าไร่สถานีตำรวจภูธรโพตาก ระดับสารวัตรใหญ่เป็นหัวหน้าสถานี6สถานีได้แก่สถานีตำรวจภูธรบ้านเดื่อสถานีตำรวจภูธรเวียงคุกสถานีตำรวจภูธรเซิมสถานีตำรวจภูธรเหล่าหลวงสถานีตำรวจภูธรดอนย่านางสถานีตำรวจภูธรหอคำระดับสารวัตรเป็นหัวหน้าสถานี4สถานีได้แก่สถานีตำรวจภูธรนางิ้วสถานีตำรวจภูธรเหล่าต่างคำสถานีตำรวจภูธรโศกกามและสถานีตำรวจภูธรโป่งไฮ สถานภาพกำลังพลชั้นสัญญาบัตรอัตราอนุญาต579นายตัวจริง284นาย ชั้นประทวนอัตราอนุญาต 2,413 นายตัวจริง 1,425 นาย ตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2434 บริเวณเลขที่ 68 ถนนมีชัย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เนื้อที่ 6 ไร่ 3 งาน 86 ตารางวา เดิมเรียกว่าสถานีตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย มีพันตำรวจตรีหลวงศักดิ์พลสิทธิ์ผู้บังคับกองเป็นหัวหน้าคนแรก ในช่วงนั้นอาคารที่ใช้ปฏิบัติงานมีลักษณะเป็นอาคารไม้2ชั้น ต่อมาในปีพ.ศ. 2507 ตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมตำรวจจำนวน 939,573 บาท ดำเนินการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ โดยรื้ออาคารไม้2ชั้นหลังเดิมออก แล้วสร้างใหม่เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กประกอบไม้2ชั้น และใช้เป็นอาคารปฏิบัติงานของตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายนับแต่นั้นเป็นต้นมา จนถึงขณะนี้อาคารหลังดังกล่าวมีอายุล่วงเลยมากว่า 45 ปีแล้ว ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมืองกระจายตัวขึ้น แต่อาคารคอนกรีตเสริมเหล็กประกอบไม้2ชั้นก็ยังคงอยู่ สวนทางกับภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายที่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ที่สำคัญ จังหวัดหนองคายถือได้ว่าเป็นประตูสู่อินโดจีน เป็นเมืองที่มีแขกบ้านแขกเมืองและนักท่องเที่ยวนานาชาติเดินทางผ่านเข้าออกอย่างต่อเนื่อง และตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยแก่ประชาชนทุกคน ประสานความร่วมมือและให้ความช่วยเหลือแก่ผู้มาติดต่อราชการต่างๆ ต้องประสบปัญหาด้านอาคารสถานที่ พื้นที่ใช้สอยไม่เพียงพอ ห้องทำงานเล็กคับแคบ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเบียดเสียดยัดเยียดกัน จนต้องขอใช้อาคารของหน่วยงานข้างเคียง อย่างหอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายหลังเก่า เป็นสถานที่ปฏิบัติงานเพิ่มเติม เพื่อรองรับการปรับปรุงโครงสร้างการทำงานที่มีขนาดใหญ่ขึ้น จากปัญหาดังกล่าว พลตำรวจตรีพิสันอาวีกรวรเทพนิตินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย ได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้ประสานของงบประมาณจากผู้บังคับบัญชา ในขณะเดียวกันก็ได้พิจารณาสถานที่ก่อสร้างอาคารที่ทำการแห่งใหม่ บริเวณที่ทำการของหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 212 หนองคายโพนพิสัย ตำบลหาดคำ อำเภอเมืองหนองคาย บนเนื้อที่ 46 ไร่ และนับเป็นโอกาสอันดีของตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย ที่พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้จัดสรรงบประมาณเหลือจ่ายประจำปี 2552 เพิ่มเติมงบลงทุน รายการสิ่งก่อสร้าง อาคารที่ทำการ เพื่อดำเนินการก่อสร้างอาคารที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายหลังใหม่ ตามรูปแบบรายการมาตรฐานสำหรับอาคารที่ทำการกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัด อาคารภูธรจังหวัด 8068/45 วงเงินงบประมาณในการก่อสร้าง 24,640,000 บาท เริ่มต้นสัญญาวันที่ 29 กันยายน 2552 แล้วเสร็จวันที่ 22 พฤศจิกายน 2553 ระยะเวลาในการก่อสร้างรวมทั้งสิ้น 420 วัน ดำเนินการก่อสร้างโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดสมบัติก่อสร้างหนองบัวโคกเลขที่ 555/1-2 หมู่ 8 ตำบลหนองนาแซง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ หากการก่อสร้างอาคารที่ทำการหลังใหม่นี้แล้วเสร็จตามประสงค์ จะสามารถเอื้อประโยชน์ต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายอย่างเต็มศักยภาพ ให้สมกับที่ประชาชนไว้วางใจ เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแท้จริง